สวัสดีครับพ้อกับคนพันเลาะครับ กับบรรยากาศหาไต่เห็ดคืนนี้ หาส่องเบิ่งเห็ดขณะนี้ก็เวลาตีสองนะครับ ตีสองไปไป เขาออกมาหาเบิ่งเห็ดครับว่าสิมีบ่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งครับว่าสิได้บ่ กับการเก็บเห็ดในประเทศลาวครั้งแรกครับ มีแม่เฒ่าพามา ถ้างั้นมีอันเป็นหลงครับ เพราะว่ามากลางคืนกัน กับบรรยากาศฝนตกลิ้นครับหาเก็บเห็ดทางพี่เด้อเจ้า ไปครับ ไปเบิ่งกันว่าเขาสิได้บ่ สวัสดีครับนี่
อืม
พอแล้วดอกหนึงนี่อู้ดอกบางใหญ่เลยดอกนะแม่เฒ่า
อ่ะดอกใหญ่อลี
คีบคีบคีบเอาห่างยาวๆเลย
เอาเงาๆบ่
แม่นครับ อืมแม่เฒ่าได้แล้วดอกนึง้อุ้ย
โอ ย งามมันดีเว้ย
งามมะ
งาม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 
เออ เงาไงเลย
ได้แล้ว
นะครับ บรรยากาศ การ
เห็น
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเลย
พาคุณนายมาไต่เห็ดเหมือนนะ
ตายเลย ครั้งแรก ได้ใหญ่มากครั้งแรกในชีวิตกูบ่เห็นเคยเห็นแบบนี้ ไอเฮ็ดไปฮอน เออแค่นั้นแหละ อู้หู
ใส่
งามนะไปไปไป
ไปเบิ่งได้ไหมเขา
ใส่
ไม่ใช่
อุ้ยดอกสองดอกอยู่นั่นนี่นั่นไงถึงกันขึ้นไปอีกดอกนึงอ่ะ กำลังจุ่มๆครับนี่
กำลังจูม
นี่นี่นี่ดอกหนึ่งพ้นภูนี่นี่นี่
อืมตัวนึง
อู้กำลังออก
แม่นอยู่แต่บ่แม่น
บ่แม่นบ่แม่น
แล้วเอาแล้วเนาะ
โอ้โหกำลังงามๆเลย
กำลัง นี่เบิ่งเคลียร์เบิ่งนี่บ่เป็นห้อยแตกบ่น
นี่ดอกเห็ด
ข้าวโพด
โอ้ พ่ออีกแล้วพี่น้อง
เยอะ ก็ได้ก็ปล่อยเฮ็ดพี่น้อง
เจ้าพ่อเองวะ
ปล่อยเงินนะเนาะ
โอ้ยอ่ะนี่ครับเบิ่งเพิ่นนี่
เจริญเจริญมื้อนี้
ขิมบ่
เจริญควรเอ้ย
งามคักดอกเห็ด
เนาะ
เห็ดปวกครับมีแต่ดอกง่ายไหม
สมมาไต่ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรก
ก็มานอยู่พี่น้อง
นี่ครับเกือบบานนี้จาก
เดี๋ยวหาอีกหาอีกเนาะ
ขวดขวดขวดอีกถ้ามันกำลังซอดอีก
มันกำลังเห็นแล้วว่าบ้านนี้เราเก็บหลายอยู่นี่
อืม
นะไปอีกเนาะ
ไปอีกครับไปอีก ฟังสันครับ เหนียว
ป้าขึ้นอีกและทำตลาดโลกดีๆไปดี
แค่นี้แหละเฮ็ด
แม่เฒ่ากำลังพาไปครับ กับการเปิดประสบการณ์ใหม่เสียงข้างล่างจะเป็นน้ำครับคาดว่าเสียงน้ำไหลสดๆเลยนี่แม่เฒ่าแม่เฒ่าพอแล้วอุ้ยนู่นนู่นแม่เฒ่าสอง
จูมมาลิรอนะ
เออ ดอกจุ่มๆเลยนะครับ
อ่าน อ่าน
พอไม้มุดออกจากดินเลย
ให้พูดเลยนะครั้งแรกในชีวิต
เออ
เอาเบิ่งแม่เฒ่าแล้วสิขุดออกให้เบิ่งขุดบะนาว
โอ้งามมันดีเนาะ
งามว่าแม่นสองสามดอกหลายไหม
อืม
มันมีหมูมันได้ไงนะ
เออนี่แม่เฒ่าเราได้
มันมีห้อยเขาโคตร
ได้ห้าดอกเนาะมองเดียว
อืม
เนี่ยเนี่ยค่ะประมาณคือกัน
นั่นนั่น
พูด
ดอกหนึ่งสอง
สองมาของเจ้าเดี๋ยว
แม่ชี้ไก่
นี่นี่
อันเด็กคุณ
โอ้ยขอหัก
โอ้
นี่นี่นี่ครับ
งาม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 
จิ้มจิ้มจิ้ม
ย่างก้างแถวซี
นี่นี่ไปเท่านี่นี่นี่เออเบิ่งอันนี้กำลังกินดอกมันโอ้ยผมนี่เห็นบ่แย่งต่ำผมบ่ได้ดอกนะอู้งามงามมึงไม่เท่าไร
อืม งาม
เดี๋ยวเจ้า
บางทีจะไปไหว้โพดเด้อบางทีจะกวบ
อู้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งหยังนี่
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกคอยเด้อคอยสินอนกอดเกี่ยวกอด
เบิ่งหมูนี่ โอ้ย ผมละสะอ่อนเนี่ยบ่แม่นหยังเด้เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่นี่
เนี่ยเลยจ้า
หนึ่ง หนึ่งครับ
นี่พี่น้อง
โอ้จุ่มจุ่มขาดินเลยพ่นออกมาไหม
คันว่ามาเก็บน้ำล้างของเพิ่นได้นี่มีแต่ห้อยเพิ่นนี่ดิ
เออ เจ้า
ฮาดนี่
เบิ่งจุ่มมาเอางัดงัดนี่ก็จะเอานี่ก่อนเอาตาไฟออกนะตาไฟมันส่องมาทางนี้เออ
ยัด สิบ่ทันแม่เฒ่าครับ
เอาตาไฟโอ้ผมนี่บ่ยังต่ำผมบ่ได้เลยนะ
หอยตาดีอยู่
อืม
ยังจุ่มอยู่นี่
โอ้ยสอน
อ่ะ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 
สามดอกอีกสามดอกอู้เนาะเอ้ยดึงพร้อมกันเอ้ยเจ้าเอ้ยงาม
อันนี้มันน่าจะว่าไง
มึงมึงปุ่มนี้นี่มันแกะครับ
โอ้กำลังอันนี้ก็มีได้ในดิน
เออมันมันงัดเป็นกอบไงมาเลยพี่พี่ล้ามหมดพี่เจ้า
เออ เออนั่นแหละนี่
เจ้าพี่ เออ
เนี่ย
เดี๋ยวแม่แป๊บนึง
ไปไปไป
ไปครับไปกันแม่เฒ่าเอิ้นละไปครับเดี๋ยวเพิ่งมันไฟน้ำแม่เฒ่าเดี๋ยวผมไปหาบึงครับอุ้ยออกคักครับพี่น้อง เปิดประสบการณ์ในการหาเห็ดของผมเลย โอ้ โลเบิ้งนี่ ปาด สอนคักพี่น้องเดี๋ยว ไฟแม่เหลืองมันบ่เห็นนะแยกไฟออกก่อนแม่แม่แยกไฟแม่ออกก่อน เออ ฮะ บ่แม่นหยังได้อ้อมมันนี่เลยพี่น้องจ้ะ โอ้คักคัก
แม่นเบิดเลย
อ้อมก่อนนี่เลยปาดแตะ มาไม่แตะเลย อ้อมเงานี่ว่าอู้พี่น้อง พี่ลึกอีหลีเด้อ
แล้วไงแม่ว่า
เจ้าเจ้ามาทางพี่เจ้า
มันแม่นบ่
แม่นเบิดพี่
บ่แม่นเห็ด
บ่แม่นเบิ่งน้ำพื้นนะเหยียบมันนะ
โอ้ มาเยอะกว่าเออ
มาเด้อมาเด้อ
วานนี่ซ้ำที่ดอกมันออก
สอนเออโอ้ อืม
ข้อยบ่เคยเก็บเห็ดข้อยก็ได้มาเก็บนำเพิ่น
โอ้ยเนาะทายแล้ววะ
ไปแล้วครับ
ฮะ
สอนสอน
โอ้ยเก็บเนี่ย
นะครับ ออกยุ่งเงาเดียว
ดีค่ะ คือกดออกเนาะ ออกมาละ
ออกอีละ
สิมุนเบิดได้เจ้าต้องมาบ่ายแห้งแท้
ว่าจะมาตายตอนไปเก็บจังซี่นี่นะ
คุณ ใบแห้งมันก็มุ่นแล้วเนาะ
เบิ่ง
บ่แม่น ข้อยบ่เคยได้เก็บเห็ดเลย
เบิ่งโอ้มันเปิดไปไม่ได้เห็ดอุนะนะ หมุนวัดแต่ว่าเห็ดนุกดอกหักว่ะ
นี่นะ
อ๋อ
เดี๋ยวว่าโอ้
อ๋อพี่แม่บางเสียมันวู้
แม่ให้งานออกเบิด
หมุนเบิด
เก็บ
อ่อนข่าวจันพันยุ่งยุ่งเงานะ
อืม
ว่านี่ดูมันภาพนี้ ลองดอกสองดอกของเราไป
เนาะ ทางแอบในชีวิตจำเฮ็ดเบื่อนะ
เพี่เพี่เจ้าเอออ้อมมาทางเพี่เบิ่งมันงัดแม่นเบิดนั่นน่ะเออ
มันแม่นสิเนี่ย
เจ้าเบิ่งเงามันก็รู้ตัว
แม่นเบิดนี่แหละ
เบิ่งแม่แล้วงัดดอกบานแตกเบิดนั่นมันบ้านเฮานี่ให้น้ำหมุนนั่นน่ะ
บ่แล้วสิมาให้
เบิ่งครับข้าวเดียว ข้าวเดียวสิได้ครึ่งถังแล้ว
วาย นี่สิเบื้องไปเบิ่งเบื้องกูเก็บอีกจ้ะมันมีเด้หมู่มัน
มุนเบิดโอ้ยเอาไปเป็นเชือกน้ำเจ้าอย่าเอามุนข้างไร
เนี่ย เก็บเบิดนี่เลย ย่ำบ่ <laughs> ก็ทิ่มกอง
ถิ่มคมเนาะครับ มันก็ออกที่ลึกโพด พออีกแล้วนะ
สองดอก
แม่นนะ
สองดอก
โอ้กิมเลยแม่ ดอกงามๆกำลังพ่นเลย
นางงาม
เรือเขาเอาหั่นน่ะเนาะ
แล้วก็อะไร
เรือเขาเอาพอนะ
เออ
เขาเอาเมื่อวานนี้
กระมวลเท่านั้นแล้ว
วานนี่เป็นป่าแล้วแหล้วหมูเอา
ป้านะ
เนี่ยว่าข่อยนาง
แต่ เจ้าสิลงหมูแล้วเจ้า เหมือนบ้านเขาเก็บเบิดด้วยนะครับอันนี้เป็นเห็ดปวกไก่น้อยครับคุณว่า ข่าวจานพันเนาะ เป็นว่าพากันเอาครับ อู้จะเห็ดปวกไก่น้อยนี่ก็คักพอแห้งแล้วนะ มันข่าวจานพันนี่ไหม พูดไหมครับพี่น้องเบิ่งออกว่ามันหน่อยเด้ หมูเป็นหมูอยู่ นะครับพาชมบรรยากาศต่อครับกำลังม่วน <laughs> กับครั้งแรกครับ น้องพี่น้องเบิ้งนี่พี่น้อง น้องเบิ้งนี่เบิ้งนี่พี่น้อง
เร็ว เร็วเร็วมองตีนจุด
โอ้เหยียบมันข่อยเหยียบ เอาเถอะเอาเนี่ย
เขาจะเก็บ
ผมสิมาเอาข้างในพี่
อันนั้นจุ่มจุ่มเอามีดมา
อันนี้จุ่ม วะดูก่อนเลยดูก่อนเลย
นี่นะ
บ่เฮ้ยมันมันล่มหมดแล้ว นะครับ ครั้งแรกได้ใบเห็ดแล้วเพื่อนแล้วอุ้ยเงาเนี่ย งามๆเลย มีดเด้อเจ้าสิลืมมีดเด้อ โอ้ยเบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งดึงขึ้นมา เฮ้ยเบิ่งหักกัน จ้ะ มาเด้อคนเอ่ยคนจะได้เก็บเห็ดคักๆแน่ๆกับปีนี้ละค่อย โอ้ยอันนี้ขาดแล้ว
โอ้ย เก็บตัวจุ่ม
เอามีดเอามีดไว้ นะครับเบิ่งหักกันเจ้าเบิ่งเจ้า
เนาะ
เบิ่ง
บ่เก็บคือเจ้าเราไปเก็บรถค่ะ
เก็บจังไหนเจ้าเบิ่งค่อยเก็บกันนะ พูดนะ
นี่นะ คือเบิ่งข้างๆให้เบิ่งพูดเนี่ยลม ลมนั่นเนี่ย
มีอีกวะ
พอมันดินซ่า มันค่อยนะ